เอาละครับสำหรับโซนนี้เป็นโซน
โปรเจคเตอร์นะครับ
นะตัดทดในลักษณะนี้เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้จะชัดเจนกว่า เนี่ยตัดทดที่หนึ่งที่สองแล้วเนี่ยนะ
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
พอเลี้ยงได้ขนาดนะก็นำมาตัดทด มาดูมะขาม นี่เลยครับมาแล้วก็ตัดทดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย นะครั้งที่สามที่สี่ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วบิดพริ้วในลักษณะอิสระเสรีภาพเลยเนี่ย
ร่วมประมูล
นะเทพีเสรีภาพ นะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมนี่เป็นตอหมากเล็กหมากน้อยมั่งคั่งนะครับ นะเมื่อเลี้ยงไปแล้วตัดทดไปแล้วนะครับบิดนะกลุ่มนี้นะ
ก่อนดีกว่าเนาะ
อันนี้เป็นต้นอะไรผม เมเปิล ใบนะครับคล้ายเมเปิลหรืออะไรผมไม่รู้ครับต้นนี้ต้องขออภัย นะครับนอกนั้นก็จะเป็นตะโก โอ้โหนี่หินครับหิน มาหือมาเลยเห็นไหมครับ เป็นสวนหินสวนประกอบหินนะแต่เป็นไม้ในระยะที่สองของท่านนะครับ นะอย่างเงี้ยบิดผิวแล้วนะฮะบิดพลิ้วมา อันนี้เป็นหางนกยุง เป็นหางนกยุงฝรั่งครับ ก็คือเป็นไม้ไม่ใช่หางนกยุงไทย นะเป็นไม้หางนกยุงฝรั่งเป็นลักษณะของกลุ่มกอนะตัดทดไป ใส่จีน ใส่ยอดทอง ใส่ยอดทองครับต้นนี้นะครับ น่าจะใช่นะไม่ใช่ไทรจีนนะตาลายครับตอนนี้ตาลายแดด นี่เป็น ไทรใบแก้วนะครับ ก็คือตัดทดแบบนี้แล้วนะก็คือเอาออกจากป่าแรกนะครับป่าแรกอันนี้เป็นชุดที่สอง นะครับผมก็สอบถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม้ในระยะที่สองจะออกมาสู่สวนตรงนี้นะครับก็พอที่จะโชว์ อันนี้เสียบยอดตะโกหนู นะครับนี่เป็นเสียบมะขาม ท่านเสียบอะไรเอ่ย นะไม่แน่ใจว่าเสียบมะขามใบแคะหรือเปล่า หรือมะขามด่างนะครับ นะ โหนี่อลังการเลยนะพาชมพาเดินดู ยังไม่ถึงประตูหนึ่งนะครับยังอยู่ในสวนโซนที่สอง ในการสร้างสรรค์งานบอนไซของท่านนะครับ นะนี่ครับ นะเป็นโซนของประตูหนึ่งอยู่ นะครับแต่เป็นโซนที่สองของการสร้างไม้เอามาดู อันนี้เป็นโพครับ นำมาน่าจะลงเอากระถางลงหรืออย่างไร นะครับ นะฝังทั้งกระถางหรือไง1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร นะเป็นโพนะครับแล้วก็เลี้ยงไปก็ตัดทดแบบนี้หลังจากนั้นก็จะบิดพลิ้วนะครับก็เห็นโครงสร้างนี้ก็โอ้โหสวยงามแล้ว นะครับต้นสูงประมาณ1 เมตร2 3 4 เมตร5 เมตรเลยนะครับต้นตะโกครับ นะฮะเป็นขนาดฟอร์มใหญ่เลย ไม้ฟอร์มใหญ่ก็มีอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดูมะขาม มะขามขึ้นไปก็คงจะบิด อิสระเสรีนำมาตัดเขียงครั้งที่หนึ่ง ต้นนี้เลี้ยงรากไปนานแล้วนะเจตนาที่จะทำบอนไซ เลยนะรากรอบครับโอ้โห เลี้ยงมะขามรากรอบได้ขนาดนี้แล้วอยู่ในกระถางนะครับเนี่ยมาลง เพื่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ใช้ตรงนี้เลยสร้างนะครับจะโตเร็วนะครับนะ ตรงนั้นเป็นตะโก ต่อ2 เมตร3 เมตรนะครับอลังการงานสร้างเลยครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ตอตะโก นะครับ โอ้โหนี่มะขาม นะที่ท่านนายกขึ้นเรื่อยมั้งเนี่ย นะครับ มะขามต้นนี้ไม่ธรรมดาครับ เสาไฟบังหน่อยหนึ่งนะครับนะในมุมนี้เดี๋ยวผม ให้ดู นี่ครับ หน้าไม้น่าจะเป็นฝั่งโน้นนะครับ แต่มันย้อนแสง มุมนี้เป็นมุมไฮไลท์เลย จัดสวนนะประกอบหินแต่นำบอนไซ ลีลาธรรมชาตินะมาสร้างนะครับมีทั้งเพมด้านไต้หวันมีทั้งไทร ขุนไกล ตะโกกลุ่มกอสวนป่า รากเดียว นะครับ มองไปนะในมุมเล็กๆโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมขอเดินดูนะ ตะโกบอนไซไม้ประจำชาติไทย นะครับตะโก นะครับมาเดินเที่ยวช่วงเย็นๆหรือตอนเช้าจะดี อากาศเย็นๆนะครับ กลุ่มนี้ก็เน้นไปที่ตะโก ผมให้ดูนะครับเป็นแลนด์มาร์กเลยนะครับ ถ้าท่านเดินเข้าประตูหนึ่งในส่วนของขวามือเนี่ยเดินเข้ามาประตูใหญ่ผ่าน โทริอิมาแล้วจะมาเจอโทริอิ เล็กนะครับจะมาเจอตะโกลักษณะเอ็นไปทางชายแล้วก็ทางโน้นจะเป็นมะขาม นะครับมะขาม นะครับเจอตะโก ไม้บอนไซประจำชาติแล้วก็ไปเจอ กลุ่มของตะโกทั้งนั้นเลยครับกลุ่มนี้ อันนี้เป็นลักษณะโคนคู่นะฮะแต่ว่าท่านก็คงสร้างสไตล์ บิดพริ้วนะฮะดึงไหลออกมาอย่างนี้นะครับ สวยงาม ผมให้ทุกท่านได้ดูชมบรรยากาศโดยรวมสะเดาครับต้นไม้สะเดาอยู่บนเนินนู้นเลยครับ สะเดาบอนไซเหมือนกันนะครับบอนไซทั้งหมดเลยนะเข้ามาอยู่ตรงนี้ ต้นนั้นเป็นกระทุ่มหรือเปล่า มะขาม นะใครที่ไม่ได้มาผมให้ชมละเอียดเลย นะครับในกลุ่มนี้เหมือนกัน จะไปทะลุประตูที่สองครับ เดี๋ยวไปดูประตูที่สอง ประตูหนึ่งกับประตูสองทะลุกันนะครับ แทนที่เราจะเดินเที่ยวสมมุติว่าเราไปเดินเที่ยวสวน นะครับ นะเรามาเดินเที่ยวสวนบอนไซประมาณนี้ครับ นะเหมือนไปเที่ยวสวนจตุจักร <laughs> นะครับ เข้ามานี้จะเป็นป้ายนะฮะเข้าประตูสองนะจากไอ้สัญลักษณ์โทริมาประตูสองเข้ามาก็จะเจอคำว่า บางกอกบอนไซไร่อริยกาญจนบุรี นะครับเจอสัญลักษณ์นี้เลย นะครับนี่เป็นประตูที่สองครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นไม้ในส่วนของ หลากครับ ก็หลากอยู่นะ จะมองไปเห็นประตู สัญลักษณ์โทรินะครับ นะขอบเขตอาณาจักรแห่งความศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นมะขาม นะเจอหินใหญ่มาเนี่ยเอาหินมาประกอบมะขามทรงลีลาอิสระ หมาก ต้นโน้นเป็นต้นว่าเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับมองไปไกลๆ เป็นบอนไซเหมือนกันนะครับ <laughs> ท่านนายกนี่ขุนไกลฮะท่านนำมาสร้างงานบอนไซได้หมดเลย นะผมพาเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไปเจาะมันไม่ทันครับ มันแดดมันร้อนนะ <laughs> อันนี้เป็นต้นว่าหรือเปล่า หรือต้นอะไรครับเดี๋ยวนะผมดูก่อน มันเหมือนต้นว่าครับ ลูกว่าโบราณโบราณนะฮะเนี่ยเอามาสร้างบอนไซได้ด้วยอันนี้เป็นมะขาม มะขามเอ็น มะขาม นี่ก็มะขาม นั่นก็มะขาม นะท่าน FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านบอกว่าการสร้างงานบอนไซนั้นจะสร้างอย่างไร นะไปทรงยังไงบิดยังไงไม่ต้องมาดูที่นี่เลย อันนี้เป็นหมากฮะยังกับหิน หมากเกาะหิน โพเกาะหิน อันนี้เป็นไทรนะครับ สุดท้ายเลยโอ้โหนู่น นะครับ ต้นโน้นต้นใหญ่เป็นต้นว่าต้นไม้ทุกอย่างทำบอนไซได้โดยผ่านกระบวนการเท่านั้นแหละ นะครับ ผ่านกระบวนการที่สวยงาม นะครับ มาเจอ สัญลักษณ์ โทริอิ นี่เป็นหมาก นะถ้าดูแล้วมันจะเกิดองค์ความรู้ขึ้นว่าการสร้างงานบอนไซนั้นนะครับนี่ต้นว่านะครับ การสร้างงานบอนไซนั้นนะครับ ขอให้ผ่านกระบวนการบิดดัดโค้งงอตัดทดลดสัดส่วนนะครับ ท่านท่องจำไว้นะครับคำนี้จำให้แม่น งานบอนไซนะครับ ก็คือ งานที่ตัดทดลดสัดส่วนบิดดัดโค้งงอ ผมสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับงาน ที่สวนบอนไซไร่อริยะ นายกพิศิษฐ์อริยะอมรกุลนะครับ ต้นว่าใหญ่ครับ ต้นโพครับ มาจบที่ลานน้ำพุนะฮะจากเข้าประตูหนึ่งทะลุประตูสองครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม นะสุดท้ายมาดูหินนะหินยังเป็นบอนไซเลยครับ <laughs> ไร่บอนไซหินยังเป็นบอนไซ นะครับ โอเค สวัสดีครับ